ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน Welcome back to Montira S Channel นะคะ วันนี้topic ที่จะมาพูดถึงก็คือแชร์ประสบการณ์เป็นสิวแล้วก็รักษาสิวด้วยตัวเองนะคะ ก่อนอื่นอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ เริ่มจากสาเหตุที่ดิดเป็นสิวก่อน ดิดเริ่มเป็นสิวตั้งแต่ม.ต้นนะคะ เพราะว่ารู้สึกว่าเราก็อยากหน้าใสเหมือนเพื่อนคนอื่นอะแล้วเพื่อนคนอื่นเขาก็แบบ เฮ้ยใช้ครีมตัวนี้แล้วหน้าใสจัง เราก็ใช้ตามซึ่งครีมตัวนั้นนะมีสเตียรอยด์ จากนั้นเนี่ยสิวก็ขึ้นแบบเยอะมากๆ แบบไม่มีที่ที่แบบเหลือจะให้ขึ้นแล้วนะคะ รักษาสิวมาหลายอย่างด้วยกันทั้งหาหมอที่คลินิกนะคะ แล้วก็หาเป็นระยะเวลาหนึ่งซึ่งก็ยังไม่ดีขึ้นแล้วก็ยังไม่หาย แต่สิ่งที่ดิจะมาพูดถึงวันนี้ก็คือ อะไรที่มันมีประโยชน์ในการรักษาสิวดีกว่าที่ดิใช้แล้วมันได้ผลนะคะ เริ่มจากของกินก่อนเลยละสำหรับอาหารที่ดิเลือกกินในช่วงเป็นสิวนะคะ มันอาจจะดูแบบเพ้อฝันน่ะ คือพูดไปก็คือพูดไปอย่างนั้น แต่จริง ๆ แล้ว ถ้าเราทำจริงๆอ่ะมันช่วยเราได้เยอะมากในการรักษาสิวนะคะ นั่นก็คืองดของหวานไปก่อนของมันของทอดเนี่ย นี่คือเป็นสิ่งที่สิวอ่ะชอบมากๆ แล้วมันเจริญเติบโตได้ดีในการที่เราทานอาหารอะไรพวกนั้นนะคะ ถ้าเราเปลี่ยนการทานอาหารเนี่ย มันก็จะช่วยเราในการรักษาสิวง่ายขึ้น นอกจากอาหารแล้ว อีกหมวดหมู่หนึ่งที่คิดว่าเป็นผลมากๆก็คือ การทำความสะอาดหน้านะคะทำความสะอาดหน้าเนี่ยคือเราต้องทำให้มันแบบสะอาดจริงๆ double clean นะคะ ก็คือเช็ดเครื่องสำอางก่อน แล้วก็ใช้โฟมล้างหน้า แล้วก็ใช้โทนเนอร์อีกทีนึง คือถ้าเราล้างหน้าไม่สะอาดเนี่ย มันเป็นต้นเหตุของการเกิดสิวได้แบบง่ายๆเลย แต่ถ้าช่วงเป็นสิวนะคะ ใครทำได้จะดีมากๆ คือการ no makeup ไปเลยนะคะ ไม่แต่งหน้า เพราะว่าดิรู้สึกว่าช่วงที่ดิเป็นสิวเนี่ยยิ่งดิแต่งหน้าเพื่อกลบรอยสิวหรือสิวมากเท่าไหร่ มันก็ยิ่งแบบไปทำให้สิวมันอักเสบยิ่งขึ้น ซึ่งถ้าใครสามารถที่จะไม่แต่งหน้าได้เลยจะดีมากๆในการรักษาสิวนะคะ แต่ว่ามันก็อีกเหตุผลหนึ่งของความมั่นใจเนาะบางทีเราก็ไม่มั่นใจในการที่เราเป็นสิวแล้วก็แต่งหน้า ซึ่งดิดมีแบบเยอะมากๆที่ตัวเองแบบแต่งหน้าแล้วก็แบบกลบสิวแล้วคือมันก็ผิวไม่ได้สวยอยู่ดีนะคะ และอีกหมวดหมู่หนึ่งนะคะก็คือสิวฮอร์โมน ซึ่งบางคนอาจจะเป็นแล้วไม่รู้ตัวว่าตัวเองเป็นสิวชนิดไหน แล้วดิดอะเป็นสิวมาแบบเยอะมากๆจนแม่นะคะ ตัดสินใจว่ากินยาคุมไหม ลองดูก็เลยไปปรึกษาคุณหมอก่อน ซึ่งมันก็เป็นอีก choice หนึ่งที่เราจะลองทำก็ได้ แต่ว่าควรจะปรึกษาผู้เชี่ยวชาญก่อนนะคะ มันทำให้สิวดิดดีขึ้นจริงๆ ในความคิดเห็นส่วนตัวนะในการทานยาคุม แล้วก็บางทีเวลาเราเป็นประจำเดือนสิวขึ้นคือมันแบบเป็นเรื่องปกติที่ฮอร์โมนมันเปลี่ยนนะคะ เราก็พยายามทำใจแล้วก็ยอมรับมันกับการเป็นเล็กๆน้อยๆนะคะ ไม่ได้มองว่ามันแย่เราจะได้ไม่เครียด เพราะว่าการเครียดก็ทำให้เราเป็นสิวด้วยเหมือนกันเนาะ การพักผ่อนดื่มน้ำเยอะๆเนี่ยคือเป็นพื้นฐานแล้วก็ควรทำมากๆในการรักษา และสิ่งที่อยากจะพูดเพิ่มเติมอีกอย่างหนึ่งนะคะ ก็คือจิตใจเราความเครียดเราความรู้สึกเราเนี่ยสำคัญมากๆ ซึ่งวันนี้ดิตั้งใจมากเลยคือมันเป็นสิวเนาะ ช่วงนี้เป็นประจำเดือนพอดีแล้วสิวก็ขึ้น 1 2 3 ซึ่งมันไม่ใช่เรื่องผิดที่เราเป็นสิวหรือเราไม่ต้องรู้สึกแย่กับตัวเองขนาดนั้นนะคะ เราก็สามารถเป็นสิวได้แล้วก็หายได้เหมือนกัน ซึ่งมันก็เป็นเรื่องธรรมชาติอันนี้นะคะที่ทาไว้ก็อยากจะบอกว่าเผื่อใครที่อยากใช้ตามนะคะ เป็นแป้งโคนของ Oxycure ค่ะ คือเวลาที่รู้สึกว่าตัวเองเป็นสิว หรือจะเป็นสิวแบบเจ็บๆขึ้นมาปุ๊บจะเอาอันนี้ทาไปเลยรู้สึกว่ามันช่วยในการลดการอักเสบของสิวไปได้เยอะเลยนะคะ สรุปเลยก็คือการรักษาสิวของดิดนะคะ ไม่ใช่การแค่ทาครีม หรือการบำรุงอะไรลงไปต่างๆ ที่มันจะทำให้ช่วยรักษาสิวแต่ออกมาจากภายในด้วยมันจะได้ส่งเสริมกันนะคะ มันก็จะทำให้การรักษาสิวของเราเนี่ยมีประสิทธิภาพยิ่งขึ้น ก็คือพักผ่อนให้เพียงพอ แล้วก็ดูแลปลอกหมอน ผ้าเช็ดตัวอะไรอย่างเงี้ยให้มันสะอาดอยู่เสมอ อันนี้คือช่วยจริงๆ แล้วถ้าต้องการแต่งหน้านะคะ ก็ต้องล้างแปรงแต่งหน้าให้สะอาด คลีนหน้าให้สะอาด มันจะช่วยเราในการทำให้เรามีโอกาสเกิดสิวน้อยลง แล้วก็ส่วนของที่ใช้นะคะ ก็อย่าเพิ่งไปใช้ไอ้พวกที่ รักษารอยสิวในขณะนั้น เพราะว่าให้เรารักษาไปทีละขั้นตอน เพราะว่าบางทีเนี่ยไอตัวที่มันช่วยรักษารอยสิวนะคะ มันก็จะทำให้สิวเราเนี่ย อักเสบยิ่งขึ้นด้วย ก็ต้องดูดีๆในการเลือกใช้ครีมนะคะ ในการรักษาสิว คลิปนี้จริงๆแล้วอยากจะทำมาเป็นแบบกำลังใจให้ทุกคนมากกว่าที่กำลังเป็นสิวอยู่นะ ให้ทุกคนแบบสู้ๆแล้วก็มีกำลังใจเข้าใจคนที่แบบไม่มั่นใจในตัวเองจริงๆเพราะนี่ก็เคยผ่านมาก่อน เวลาออกจากบ้านเนี่ยก็ใส่แมสใส่แว่นนะคะ เพื่อที่จะปกปิดรอยสิว แต่บางทีมันก็ อาจจะแบบ ทำให้เรายิ่งเป็นสิวมากขึ้น เพราะว่ามันแบบเหงื่อออกอะไรเงี้ยมันก็อับเนาะ positive thinking อ่ะมันก็จะช่วยเราในการรักษาสิวเยอะมากๆจริง ๆ ค่ะ ตอนนี้ดิดก็ไม่ได้บอกว่าดิดไม่มีสิวหรือหน้าใสมากๆ แต่แค่รู้สึกว่าตัวเองแบบดีขึ้นแล้วก็ผ่านจุดนั้นมาก็เลยอยากจะมาแชร์ประสบการณ์ให้ทุกคนฟังเฉยๆนะคะ แล้วก็ดิดอาจจะทำคลิปแยกให้นะคะใช้อะไรในการรักษาสิวแล้วกันเป็นสกินแคร์ที่ใช้แล้วคิดว่ามันน่าจะเป็นประโยชน์กับทุกคนนะคะ Thank you for watching นะคะสำหรับวันนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ
Missing someone.